สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่กับพี่วานนะแล้วก็พี่ชาร์ปพอเราทำคลิปเอาชีวิตรอด
อ่า
ที่แม่น้ำปิงแล้วเราก็ไปเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงตามที่ต่างๆแล้วก็เจอผีบ้างอะไรบ้างเรามีเสียงบอกว่าให้เรามาเอาชีวิตรอดอีกที่ป่าสนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก
สวยมาก
แล้วเราจะเอาชีวิตรอดกับพี่นุพี่นุสวัสดีครับ
มาพอดีเลยครับผม
ครับมันโอ้โห
โอ้ โห
ครับ พร้อมมากวันนี้
วันนี้เราจะเอาชีวิตรอดกัน2ทีม
ครับผมทีม Classicnu กับทีม Whaletube
ใช่แล้วก็มีอุปกรณ์ยังชีพก็คือมีมีดหนึ่งอัน
มีดคนละอันแล้วก็ให้เงินอีกคนละ100
และ มีดกับเงินนี่มันต่างกันเลยนะมีดนี่เอาไปเอาชีวิตรอดไหมอ่ะพี่
ก็เงินบางทีเรามันก็จำเป็นอะเราอาจจะไปเจอชาวบ้านเราจะไปขอเขามันก็น่าเกลียดเราก็ต้องมีน้ำจงน้ำใจเขาบ้างถามซื้อเขาทำอย่างนั้นบ่อยๆไม่ดีพี่
อืม
ครับ
พูดถึงใครวะ
พี่เดี๋ยวนะเติ้ลแมงวันตอมพี่วานวะเน่าแล้ว
เดี๋ยวนะ
มันบินไปแล้วบินไปแล้ว
แล้วไม่ตายด้วย
นี่วันนี้ผมอะ
ครับ
ธีมสีม่วง
เฮ้ย
อ่า
นี่
จิบ
โดยที่ไม่ได้นัดหมาย
จริงเหรอ
นัดกันเมื่อกี้เนี่ย
ขาวดำ
ของพี่นี่ไงแนวหลากสีแนวหลากสี
สีอะไรวะ ธีมหลากสี
สลิม
สวัสดี
เราจะเอาชีวิตรอดกัน
ตั้งแต่4 โมงเย็น
จนถึง
เช้าอ่ะ
เราจะเอา
12 ชั่วโมง
12 ชั่วโมงในป่าสนแห่งนี้
อาจจะเลท มีแถมๆหน่อยเพราะว่าพี่ตื่นสาย
14 ชั่วโมง
นะ14 ชั่วโมงอ่ะแถมหน่อยละกันใช่
เชื่อไหมที่เนี่ยหลัง6 โมงไปเนี่ย มืดเลย
จริง
แปลกมาก
จริง
ที่นี่หลัง6 โมงนี่มืดตึ๊บ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่จะมีอะไรหลัง6
แปลก
โมงแต่ตอนนี้เราต้องรีบตั้งเต็นท์ก่อน
ใช่ต้องรีบเดี๋ยวมืดเพราะว่าไม่มีไฟฟ้านะครับวันนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาฟืนกันก่อนเพื่อว่าเราจะจุดไฟกัน
ใช่เอาชีวิตรอดด้วยมีดหนึ่งเล่มกับงบอีกคนละ 100ต้องใช้เงินให้เป็นใช้มีดให้เป็นไม่งั้นคุณอดตาย
ใช่ ครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปลุยครับทุกคน
ครับผม เดี๋ยวแยกกันนะแล้วไปดูช่องผมด้วย
ครับ
นะครับ
พี่ชาร์ปคุณไปจัดมีดมาเหรอ
ใช่แล้ว
ที่ไหนอะ
ปั๊มเห็นเขาวางขายอยู่จัดเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่
300เล่มละ
หนักมากเลยพี่ชาร์ป
เลือกเลยเลือก damage หนักๆเลย
เหรออันเนี้ยมีดเนี้ยสำหรับทำอะไร
ตัดไม้ตัดอะไรตัดไม้เลยแหละเอาไง
เหรอเขาบอกว่าตัดเหล็กแล้วไม่บินจริงเหรอ
ไม่บิน
เฮ้ยของดีนะนี่หว่า
เขาโชว์อยู่ตอน
เขาโชว์อยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้มีดอันนี้ในการใช้ชีวิตที่นี่นะแล้วก็อะไร
ใช่ เสียว
อ๋อแล้วก็
ถืออยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวมีเงินด้วยเดี๋ยวมีเงินด้วยคนละ100 บาทอันนี้ก็ตัดได้ใช่ไหม
ตัดได้ตัดได้ตัดได้
เอาอยู่คนละช่อง
ฮะ
ครับเลย
เดี๋ยวเราจะต้องแจกเงิน100 บาทครับ100 บาทครับ
อุ้ย
เอาละครับเราจะใช้งบ100 บาทในการใช้ชีวิตรอดงั้นเดี๋ยวเราจะต้องกางเต็นท์กันก่อนครับทุกคนก่อนที่จะค่ำครับทุกคนไป เดี๋ยวเราจะต้องไปหาฟืนละ เดี๋ยวเราไปหาฟืนก่อนนะไม่รู้ว่ามันจะมีที่ไหนนะในนี้น่าจะมีนะพี่จอนเนาะ
โอ้ยเต็มไปหมด
ไปเดี๋ยวเราไปหาฟืนกันครับทุกคน
ตอนนี้พี่ช้าก็ได้แล้วนะ1 กรัมเยอะมากเดี๋ยวไปหาพี่วานนะ ตอนนี้ เดี๋ยว
ผมว่าเอาจริงๆเอาไปทั้งทีเอาไปให้คุ้มเอาอันนี้ไปดีกว่าเชื่อผมอันนั้นอะทิ้งไปเลย
เอางั้นนะ
ใช่ มาช่วยผม
ไป
เป็นไงนี่ต้องอย่างนี้ทีเดียวให้มันจบเอาชีวิตรอดรุ่นใหญ่มันต้องที่นี่เต็มระบบ ถึงแล้วเอาลงเลยนะ
อ่ะ
1 2 3ตอนนี้พี่เติ้ลบอกว่าวิธีการที่เราจะจุดก็คือว่าเราต้องทำแนวกันไฟเหรอ
คือหญ้ามันต่อกันไง เราก็ต้อง save
ก็คือเป็นหลักการของนักเที่ยวทุกครั้งเลยไหม
ใช่ใช่
กันไฟไม่ให้แบบว่าไฟมันลามใช่ไหม
เพราะว่าบางทีเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันลามได้
ก็ทุกคนนะที่ไปเที่ยวป่าหรือไปกางเต็นท์ถ้าจุดไฟถ้าเจอแบบไม้แห้งใช่ไหมหรือหญ้าแห้งก็ต้องทำแนวกันไฟก่อนนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาที่ร้านค้าชุมชนเนาะตรงนี้จะมีอะไรขายบ้างอย่าลืมนะเรามีงบกันแค่คนละ100 บาทไปดูดิป่ะอะไรอะแม่เนี้ย
อันนี้มะลอด
ฮะ เฮ้ย
มะลอด
ไม่รู้จักครับแม่นี่ทุกคนมาดูดิมันคืออะไรวะกินได้เลยไหมแม่มันขึ้นมาจากไหน
เป็น
ปลูกเอง
ปลูกเองเหรอลองชิมนะ
ปลอดสารพิษ
ลอง
ยา
มือก็ดำเลยจำได้มือก็ดำ
ลองดูอ่ะลอง1 2 3ฮึบ ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยอร่อยไหมไอเอาความรู้สึกจริงคุณชอบไหม
มันไม่อะ
ทำไมอ่ะ
มันเฟื่อน
มันเฟื่อนๆแล้วเนี่ย
เฟื่อนแล้วก็ติดเพดานเลย
ใช่
อร่อยคุณโดลองกินไหมอ่ะลองดู
จะกินเนี่ยต้องบีบหน่อยๆให้มันนิ่ม
ๆอ๋อ ต้องบีบเหรอแม่ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่อ่ะบีบก่อนบีบยัง
บีบแล้ว
อ่ะลองกิน
หวานนะ
เฮ้ยพอบีบแล้วอร่อย ต้องซื้อแหละ จะหมดถุงแล้วลองบีบหน่อยๆพี่จ๊าบ เปลี่ยนไหม
ผมว่าผม
ขายยังไงครับแม่นี้
ถุง20
ถุง20 บาทมีอะไรนี่มะขามเปียกเหรอ มะขามเปรี้ยว
โอ้
แล้วก็อันนี้คือ
ผักหวานห่อ100 3ห่อ50
ห่อละ100นะ3ห่อ50
ถุงละ100
อ๋อ ห่อนี่คือถุง อ๋อ6ถุง100 แต่ถ้าห่อเนี่ยห่อละ20 บาท
ค่ะ
3 ห่อ 50และนี่ก็เป็นผักหวาน
ดอยเนี่ย
ไม่แพงอันนี้อะไร
อันนี้ไข่มดแดง
อุ้ย
ในถ้วยหนึ่ง50 บาท
อ๋อถ้วยละ50กินเป็นถ้วยเวลากินอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วกึ๊บ
ลองชิมได้ไหมแม่
ชิมได้เลย
กินดิบๆอย่างนี้ได้เลยเหรอ
จิ้มดิบๆก็ได้
นี่มีตัวด้วยทุกคนเดี๋ยวลองกินดูนะ อร่อยมากทุกคน
สมัยทหารมาแล้วก็ยิ้ม ฮะคืออะไร
คุณต้องลองเดี๋ยวให้ดูเลยนี่ทุกคนนี่ อ่ะพี่จ๋าแบมือมาเชียงใหม่ทั้งทีมันก็ต้องกินให้มัน
มีตัวอยู่ข้างในด้วย
เอ้ยมันเป็นตัว
เหรอ
ลองดูทั้งคู่เลยนะ3 2 1เคี้ยวครับเคี้ยว อร่อย
ไปโดนมดต้ม
อะไร
ไปโดนมดอ่ะกัดโดนมดออกเปรี้ยวๆ
เป็นไง
อร่อยดี
อันนี้อร่อย
อ๋อได้แบบนี้เหรอ
แต่เมื่อกี้
เหมือนกันอันนี้
โดนอันเนี้ย
อ๋ออันนี้คือมันจะโดนส้มๆหน่อย
ใช่เปรี้ยวๆเปรี้ยว
งั้นเอานี้ครับทุกคนต่อยชูกัน3 คนใครแพ้กินมดแดงอย่างเดียว
เอาดิ
1 2 3 ผมชนะ
ต้องเป่าอีก
อ่ะ1 2 3เอ้ยเอ้ย ชีวิตได้ถูกกำหนดไว้แล้ว นี่ทุกคนดู นี่เป็นไงชีวิตได้ถูกกำหนดไปแล้วอ่ะปากเลยอ่ะ นะครับ1 2 3
เปาะเปาะเปาะ
นี่ดูในปากดูในปาก ให้มันกัดลิ้นหน่อยให้มันกัดลิ้น เฮ้ยอะไร
เคี้ยวเคี้ยวเลย
เดี๋ยว กิน
ไม่เป็นไรกินไป
อะไรตั้งใจตั้งใจ
กัดเพดานเหรอเมื่อกี้
กัด
ได้อร่อย
นี่แหละที่เขาเรียกว่ามดส้มคือมดเปรี้ยวเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เอาไหมเราซื้อแต่มดอย่างเดียวเลยไหม
ไม่ดีมาก
นี่เอาเป็นถ้วยนะอันนี้ถ้วยละ50 บาทใช่ไหมเอากี่บาท
เอา25ครับ
เอาครึ่งแก้ว
มันขายเหรอ
ก็ได้เหรอก็ขายเป็นแก้ว
โอ้ขายเป็นแก้วงั้นเอาข้อนี้ก่อนแล้วก็เอาผักหวานด้วยเอาไหมผักหวาน
ผมไปกินผัก
เอาครับเอาผักหวานด้วย
อันนี้
อันนี้
50
บาท
คุณเอาอันนี้อันนี้50อันนี้เป็น100ทั้งหมดตอนนี้100 บาท อาร์ตก็ได้ใช้งบของเขาได้หมดเรียบร้อยแล้ว
น้ำเปล่ายังไม่มีเลยนะต้มอ่ะ
โอเคพี่อาร์ตก็ได้ใช้งบ100 บาทของเขา ร้านแรกเลยนะ
ไวมาก
รีบไง
ทุกคนเรามาอีกร้านหนึ่งนะพี่ช้ำเนาะ อันนี้เป็นอะไรนะแม่ ฟักซูกินี่ทำอะไรกินได้มั่ง
ล้างน้ำแล้วก็ทำกับข้าวสีว่าไอ้
หั่นได้เลยเหรอ
หั่นได้
ก็คือไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องปอกเปลือก
กินถ้ากินสดกินได้ไหม
ไม่ได้
รสชาติเป็นยังไง
ก็จืดธรรมดามันแตง
ติดจืดเหมือนแตง
เหมือนแตง
อ๋อเท่าไหร่แม่
กิโล20 บาท
กิโลละ20นะทุกคนส่วนอันนี้มันฝรั่งเท่าไหร่ครับ
กิโล20
กิโล20เหมือนกันพี่ช้างคุณจะกินอะไร
ก็มีแค่มันฝรั่งที่มันกินได้
งั้นเอามันฝรั่งนะเอากิโลครับ
โลนึงก็อิ่มแล้วมั้ง
ขอดูหน่อยโลนึงเท่าไหร่ประมาณไหน
โลนึงดูก่อน
อ่ะทุกคนตอนนี้พี่ช้างก็ซื้อไป1โลตอนแรกเราจะเอาไปเผา
เอาไปเผา
แต่ว่ามันเผาไม่ได้
เผาไม่ได้มันเป็นคนละผ่าสายพันธุ์กัน
คนละสายพันธุ์
สายพันธุ์
ต้องต้มอย่างเดียวใช่ไหมแม่นี่เราก็จะไปต้มส่วนอันนี้คุณแม่ก็แถมนะครับขอบคุณมากครับคุณแม่ครับนี่เราจะไปลองกินเป็นครั้งแรกนะคุณเคยกินไหม
ไม่เคย
เดี๋ยวลองถ้าติดใจเดี๋ยวเรารีบวิ่งมาซื้อ
จะเปิดอยู่ไหมมันเคยจะเปิดไหม
เท่าไหร่ครับ20 บาท
เนี่ยนะใช้แล้วนะ
ทุกคนพี่วานเห็นรู้สึกว่าจะเห็นมะพร้าวนะซึ่งตอนนี้พี่วานต้องกินมะพร้าวเยอะๆหน่อย
ทำไม
ฮะ
มันต้องกินเยอะ
มันออกข่าวอมรินทร์ไงเขาบอกกินมะพร้าวแล้วเซ็กจัด
หรอ
ก็ต้องเอาสิ
แล้วเปิดให้ผมดูหน่อยนะเปิดให้ผมดู
ฮะ ได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอามะพร้าวลูกหนึ่งเท่าไหร่ครับแม่25 บาทนะอ่ะพี่วานใช้งบไป25 บาทแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้
แม่ นี่เอาอย่างนี้เลย
โอ้ยมีน้ำ
มะพร้าวแก่รับประกันจัดจะกัด
เดี๋ยวเราอยู่ในป่านะ
ทำไมอ่ะ
กินเข้าไปนี่เราจะไปลงที่ไหน
ว่ะ
ไอ้ลูกซื้อไปแล้วห้ามคืนไป
คุณโดได้แล้วนะคุณโดซื้ออะไรครับ
ซื้อมาม่าครับ
อันนี้อะไรครับ
ขนม
มาม่า2ห่อเลยเหรอ
ใช่
แล้วก็มี
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องนะอ๋อจะมากินด้วยกันโอเคโอเคพี่วานซื้อโมจิเพิ่มเป็นจาก25ก็เป็น45 บาทพี่วานเหลือ55 บาทแล้วนะส่วนคุณใช้ไป48เป็น68
ใช้ไป52เป็น62เอ้ย72
72 บาทคุณจะเหลือน้อยแล้วนะพี่ช้าเอาคุณเอาเขาด้วยเป็น40พี่ช้าเหลือ60
เฮ้ยไม่ใช่น้อยจัง
เขาใช้บริหาร
ใช้สอยอย่างประหยัด
เหลือคุณอาร์ตนี่ไม่มีแล้ว <laughs> กินแต่อาหารป่าหมดเลย
ซื้อผักหวาน3ถุงอ่ะ
พี่อาร์ตอยากกิน
โมจิ
อยากกินโมจิแต่ไม่มีตังค์แล้วคุณจะทำยังไง
ขอแลกหน่อย ผักหวาน
ผักหวานเท่าไหร่
ผักหวาน20ครับ
20 บาทอันนี้เท่าไหร่20อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็เท่ากับว่าพี่อาร์ตยังไม่ใช้งบแต่ผมงบผมมันก็ลดลงไปอีก20แต่ถ้าผมอยากกินนะผมก็กินผักหวานเอาเยี่ยม
อยากกินเหรอผมดิ
แลกไหม
ฮะไม่กินผัก
ไปเรากลับกันเถอะ
มาถึงขั้นตอนการทำอาหาร เทน้ำลงไปต้มมาม่าให้เดือด เมื่อเดือดแล้วนำลงใส่ถาด ใส่ผักหวานลงไป ลองชิมดูว่าสุกหรือยัง อร่อย นำผักหวานใส่ลงถาดแล้วใส่เครื่องปรุงตามใจชอบโรยท็อปปิ้งด้วยมาม่าดิบนำไข่มดแดงที่เตรียมไว้ต้มให้สุก โรยท็อปปิ้งไข่มดแดง ทุกคนครับตอนนี้นะครับเสร็จแล้วครับเมนูยำยำผัดขี้เมาผักหวานใส่ไข่มดแดงครับทุกคนสวยไหมโอ้ เป็นไงบ้างพี่ครับ
หน้าตาน่ากินมาก
หาแล้วเดี๋ยวขอเชิญเชฟเติ้ลเป็นไงบ้างหน้าตาอาหาร
โอ้ย ถ้าดูธรรมดานะให้8
ให้8เลยเหรออ่ะเดี๋ยวเรามานั่งกินกันนะทุกคน ได้เวลากินแล้วนะ อาจารย์เติ้ลเปิดงานเลยครับ
เปิดงานนะครับ
โอ้ย ไข่มดแดงอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราจะ บูดแล้ว นี่โอ้ย
เอาผักตบ
โอ้ย
ปากเน้นๆโอ้ย โอ้ยกินน้ำลาย หน้าตาแปดรสชาติ เฮ้ย
เฮ้ย
ที่บ้านไม่มีอะไรกิน
กินแล้วมันจะเหมือนมีเม็ดเปาะแปะเปาะแปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองมั่งเดี๋ยวลองมั่ง อร่อย
เนี่ยอร่อยอร่อยกินกับผักนี่มันจะแบบกรึบ นุ่มๆเปาะแปะเปาะแปะ
ดูอาจารย์ครับ
เปาะแปะไหม
สุดยอดอ่ะคุณเคยกินมาม่าไหมอาจารย์เติ้ล
เคยครับ
ครั้งแรกไหมอันนี้
กินตั้งแต่เด็ก
อ๋อไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ไม่ใช่ครั้งแรก คือหลายคนอาจจะงงทำไมต้องถามว่าเคยกินมาม่าไหม เคยกินสิครับ
ตอนนี้นะครับอาจารย์นุมาแล้วนะครับ
เอาลุกสิ
สวัสดีครับอาจารย์นุ ยำยำผัดขี้เมาผักหวานโรยด้วยท็อปปิ้งไข่มดแดงครับ
มาม่าเหรอครับ
ใช่ครับยำยำครับยำยำเข้าได้นะครับ
แม่ผมรู้ผมโดนด่าเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ย
เอาอีกคนละ
เสด็จแม่ไม่ให้เลย
ไม่ให้กิน <laughs> มาม่า อะไรพวกนี้ไม่ให้เลยครับอย่าตัดลงคลิปเยอะนะครับแม่ผมมาดูนี่โห โดนด่า
อันนี้ดีกว่าครับอันนี้มีไข่ครับพี่
ดีใจไหมที่ได้กินมาม่าดีใจไหมดีใจไหม
ดีครับแต่ต้องไม่ให้รู้เลยครับ
โอ้ย ลุ้นไปแล้วนะ
โอ้ย
อะไร อะไรครับ
กลัวคุณแม่พี่นุมาดู ผมขอโทษนะครับคุณแม่ โอ้ย
จะกินเยอะ
เอาแล้ว เป็นไงบ้างครับ
อร่อยนะ
เข้ากันเฉย
เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อครับทุกคนอ่ะทุกคนจ้วงดีกว่าครับ
โอ้โห
รวบกลางเลยทำไมต้องรวบตรงไข่ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เห็นพี่เติ้ลเขาเอาอะไรมาต้มเราก็จะเอามันที่จริงมันอันเนี้ยมันต้มไม่ได้ใช่ไหม
ใช่คนละสายพันธุ์เขาบอกนะ
แต่ว่าต้มได้ใช่ไหม
เอามาต้มทำพวกมัสมั่นอะไร
แต่ว่าเราจะลองเอาไปเผาดูไหมมันได้ไหมพี่เติ้ลได้ไหม
ได้แต่นานครับ
นานเหรอ
นานกว่าเผือก
นานกว่าเผือกเหรออ่ะเราลอง
มันอย่างเผือกมันเปลือกหนานะอันนี้มันเปลือก
บางเดี๋ยวเราเอาวางไปข้างๆแล้วกัน
สองลูก
สองลูกก็พออ่ะสองลูกเล็กแล้วกันอ่ะ นี่เอาวางไว้เราจะได้กินหรือเปล่าวะ โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าจะกินได้ไหมครับทุกคนไป
อ่ะโอเคตอนนี้ครับทุกคน พี่วานได้หลับไปแล้วแล้วทิ้งคลิปไว้ หนีไปนอนครับทุกคน หนีนอนหลับไปแล้วครับทุกคน
คิดไม่เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย
มะเขือนี่มะเขือเอาไงนี่
เฮ้ยมันโหดแบบนั้น
ใช่มะเขือปะลูกอะไรนะ
ฟักอะไรสัก
ฟักอะไรสักอย่าง
ฟักกับมันมันไปไหนนะเนี่ย
มันผมกบไว้นี่ไง
โอ้นี่ไงลองไหม
ลองนี่ลองเราจะมาลองดู มีดไหมผ่าไหม โอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
แล้วฉากผีที่ว่าเซตกันว่าที่จะ เล่น
ไม่มีเซตอะไรนี่
ต้องไปเล่นที่ตากแล้ว
พี่วานหลับผีก็หลับ
ถ้าพี่วานตื่นผีถึงจะออก
ใช่ออกใช่เอาลอง เอาฮึบ เป็นไรอร่อย
ร้อน ได้พี่
ได้เหรอ
สั่งไหม
สั่งเลยเฮ้ยไม่ได้กินพี่ได้นะ
ได้อยู่
ได้
เห็นสี
ลองดูดิ
เฮ้ยพีเตอร์ลองกิน
ใช้ได้เลยนะ
ดูดิ
กูก็กินกับเขาทุกอย่าง
คือกูดูแล้วอ่ะคลิปเนี้ยพี่วาหลับอ่ะทีมงานเขาเหนื่อยน้อยหน่อย
ใช่เหนื่อยน้อย
เดี๋ยว
ดูเผลอๆได้อยู่ในป่าดูนะ
ปอบผีอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในป่า
ไปนอนดีกว่า
โอเคครับคืนนี้ก็นอนก่อนเจอกันตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้า
ครับผม
ขอให้ยุงลายกัด
เดี๋ยวเยอะกัดตูด
โอเคครับเจอกันตอนเช้า
เยอะเลยเจอกัน
หลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะคุณโด
ไม่รู้ <laughs> อยู่ดีเข้าไปหลับ
ทำไมคุณไม่เรียกผมเลย
โอ้พี่กลดังขนาดนั้นใครจะไปปลุกวะ
แล้วเมื่อคืนเป็นไงนอนกันดึกไหม
เกือบเที่ยงคืนอ่ะ
ไม่ได้ไปสำรวจที่ป่าข้างในเลยดิ
ไปสำรวจแล้วนอนแล้วง่วงเฮ้ยแต่คืนอากาศดีไง
อากาศดีใช่ป่ะไม่ได้สำรวจ
มันชวนนอนมากเลย
อ๋อ เราอยากไปสำรวจไงก็เลยไม่ได้ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยนะข้างในว่ามีอะไรแล้วไอ้นี่ที่เราทำเมื่อคืนกินได้ไหม
กินได้กินได้กินได้พี่ชาร์ปกินอยู่เมื่อคืน
เหรอ อันนี้กินได้
อันนี้กินได้พี่ชาร์ปกินเมื่อคืน
โอ้โห เฮ้ยยังได้อยู่นี่
ได้อยู่
ลองดูดิ
เป็นไงบ้างพี่
พอละ มันก็อร่อยอะแต่ว่ามันก็
มันสุกไหม
มันสุกเกินไปมันด้านแล้วอ่ะ มะพร้าวก็ยังไม่ได้กินนะ ก็ถือว่าโอเคนะที่นี่
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวนะอาบน้ำแล้วก็เดินทางต่อไปนะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อเนี่ยเดี๋ยวเราตามชมในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอพักก่อนสวัสดีครับ เกลี้ยงเลย
ใช่เบ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไวจัง
ครับ
มาม่าขี้เมาไง
ครับผม
น้ำสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
จะหมดแล้วนี่น้ำสตรอเบอรี่
นี่จะหมดแล้ว
เอากันใหญ่เลย
ครับ เอาดิ
อร่อย
คลิปไว้ดิ